ไม่จุกไม่หอมไม่รวมไม่ดุงแจนซือไอ้แม่ม,ม,ม,มันดีงามเลยใช่เราเดีครับกินนอนโมนี้ี่เราจะมาขึ้นเรือ ชีวิตมีหนิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียังค่ะเข้านานแล้วดิรอข้อิข้อไปงานผ่านหายนีลูกคือพลาดรีบมันเนี่ยอ้ยถ่านกองหน้ามาเลยไม่ได้อะไรอันนี้ไม่ได้อะไรมาหาแล้วพี่น้องบรรยากาศครับบริการงานมือนีเด้อวันที่หาดูอันนี้เสียเมล์ลายแห้ง่ามืยูนีวอ๋เย่จะได้ร้องเรืออันนี้วอตุภาษาเราขอให้ร้องเลย เปล่าเฮี้ยงพี่น้องครับยังเพราะท่านอันนี้เปลี่ยนชุดมาแบบปุ๊บเลยแม่คุชินจังคอันที่ห้านะครับใครใครที่จะมาคือจองไว้เลยเพราะว่ามันคนเท่าไหร่นะโตโซนบีเอ็มกีโซนที่อใส่ไหมนี่น่าจะเคลียร์คิดว่าน่าจะเคลียร์ให้รู้ตานะ ยากาดีมากแม่แซมทำท่านี้แม่แม่แซมทำท่านี้ดีีมตัวหน่อยตัวใหญ่กับยี่น้อย่ไบเป็นข้างหนบด ยากาศดีมากครับพี่น้องคุ้มค่ามากครับผมคอนเสิร์ตเรือสำราญเป็นขั้งแรกขั้งแรกครับผมขั่นะคกับกูงานม่ขอ่อ,นนอที่ห้าใช่ไหมฮะอที่หนะครับทาเรือใช่ชุดกัปตันมากออนังไปื่ดีกมาก ไปขคือบ่อขึ้นลูปสีปเปลี่ยนลูปเกี่ยวกันเองแล้วก็ติดขอบคุณไหมครับตอนนี้มีคนแอดไลน์ไปหนึ่งมีคนจองไปหนึน่งพี่จะพาพาการ์ดแอดไลน์ออออจองไปตอนนี้เริ่มแล้วเพราะว่าคนมีแล้วว่าจองมีผีเลยชอบดูมากจะได้บอกที่มาบาริฮ่านะใครมานะให้จุกให้หวังให้ดมให้ลวงหมดเลย มาเติมว่าไปกันมีค่ะมีอันนี้าลองอันนี้าไมไม่มีะไเลยอย่าไปก่อนนะบรรยากาศบรสี่น้บรรยากาศดีดีครับพี่น้องบอกว่าได้ัพี่ถ้าเปดเลยนะ กลองวัน้ำบ right? ุญไม่ร้นบ he ้กล่องว่า like น้บีก oh, ล่องว่าน้บ um, ีทำเป็นวุ่นวายวุ่นวายเขาแบบนี้ไม่รู้นี่จะหีมาดิเร็วหนีนี้ดูปเดี๋ยวกลกลแอคแอคไม่อย่าทำแบบน้นมันเหลาไม่หน้าลงจกถุงพุ่มหนาลบจกถุงเออรอเขาคื่นเขาตื่นเขาตื่นเขบตื่น กินโชกินรลูกินกินโชกินโชวมีแบนี้อะไรแบบนี้แม่จะกินสีพอแม่